สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่องของ NA RI นั่นเองวู้วิววันนี้นะคะเราก็จะมาสอนสร้างแคมป์นะคะ เราจะมาสร้างแคมป์กลางป่ากันนั่นเอง แต่นี้ไม่ใช่กลางป่าแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มสร้างกันเลยค่ะ ก็จะมีของตามภาพเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวางอันนี้ก่อนเลย อันนี้ประมาณหนึ่งนะคะ เราขอเปลี่ยนที่แล้วกันเนาะ อันนี้นะคะก็จะวางหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วางอันนี้ แล้วก็วางนี้ แบบนี้ค่ะ เราจะค่อยๆวางไปนะคะ แล้วเราก็ต้องให้สูงอีกเลยนะคะ เพราะว่าตอนเรานอนในแคมป์เนี่ย เวลาตื่นเนี่ยมันจะ เออ ตึบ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 เหมือนเราตายค่ะ แล้วก็ต่อกันมาเลยนะคะ ชึบ ชึบ ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วก็ยาวตามความต้องการเลย เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆวางไปเรื่อยๆนะ อุ๊ย อุ๊ยนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เลย เวลาตื่นจะได้ไม่ต้องเสียชีวิต ข้างหลังนะคะ เราอาจจะทำให้ติดเลยก็ได้ อันนี้เราก็ขุดออกนะคะ แล้วก็วางต่อๆกันไปเลยนะคะ วางไปเลยแบบนี้ แบบนี้ มันก็จะปิดเหมือนแคมป์เลย ตรงนี้นะคะเราก็จะปิด แล้วก็ขุดตรงนี้ออกสองบล็อกนะคะ ก็ใส่อันนี้ไป ขุดออกสองบล็อก ใส่เข้าไป อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะจัดยังไงเลยนะคะ อาจจะจัดเป็นแนวอย่างนั้น อ่ะ ยังไงก็แล้วแต่เลย ก็ นอกนั้นนะคะเราก็มีอะไรไม่มาก เราก็ติดเทียนไปด้วยเลย แล้วแต่ประมาณของการติดนะ ต่อไปนะคะ ใช้ ไม้นะคะ วางไปสามบล็อกนะคะ แบบให้เป็นแนวแบบนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้ามันเป็นแนวแบบนี้นะคะ เราก็ ขุดออกได้ เราก็จะห่างๆ เพราะว่าอาจจะเกิดไฟไหม้ ได้เลย ใช้ประมาณสี่นะคะ ก็ จุด ไฟแบบนี้ อุ้ยไฟไหม้ อุ้ย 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 อุ้ยไฟลาม โอ้ยอย่าลามอย่าลาม ไม่ได้แล้วนะคะ เราไม่ควรจุดตรงนี้ ควรขุดทุบออกนะคะ ใช้อันเดียวใช้อันนี้ไปที่กั้นแล้วกัน นะคะ ก็จะใช้ประมาณนี้ เพราะว่า กลัวว่ามันจะไหม้อีกครั้งนะคะ <laughs> โอเคนะคะ เราขอไปพักผ่อนก่อนเนาะ อ่ะ ตื่นมาก็จะไม่ ตายนะคะ ไม่อีกแล้ว อุ้ย อุ้ย อืม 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 ปิดไว้ ปิดไว้ให้หมด ชอบไหมนะไหมพวกนี้ พอดีก็ต้อง ชูสูงๆแล้วสิ ตั้งแล้วก็แบบนี้ค่ะ อุ้ยตกน้ำ ตั้งให้สูงเลยแบบนี้นะคะ ไปโยนของทิ้งก่อนแล้วกัน อ้าย เอาอีกแล้ว มันชอบขึ้นมาไหมอ่ะ อุ้ย กว่าจะทำได้อ่ะ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแคมป์ไฟของเรา โอเคนะคะ ก็เสร็จกันไปแล้ว กับแคมป์ของเรานั่นเอง นี่ก็เราน่าจะอยู่ในแคมป์นั่นแหละ เข้าไปในแคมป์ร้อนแดดร้อน ในกล่องนี้ก็จะไม่มีอะไรเนาะ โอเคนะคะ ก็ ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เผื่อว่าเราจะสร้างคลิปใหม่ๆมาได้อีกเนาะ โอเค บ๊ายบายค่ะ
วันเดือนวันเดือนปี Are you ready? โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหลฮัลโหล ฮัลโหล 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 Are you ready?
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom. Let's sing along together.
A B C D E F G H I J K L M N O
Yeah. What about you? I think so.
Are you ready? Hey! What's the man? What's it go? Yeah. Oh yeah.
Duh.
Chiquito.
Wow.
Chiquito. Why? Why? Chiquito.
Okay.
Are you ready?